โอ้ทุกคนเห็นปลาแล้ว โอเค เห็นปลาแล้วทุกคน น่าจะได้นะอัลฮัมดุลิลละ ได้มาได้ตัวหนึ่ง
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลา วันนี้ที่ออเดอร์มา FC อยากได้ แหล่งปลากัดป่า กระโดงสีแดง ก็เลยจัดให้เรา มาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ตัวบอกเลยว่าแหล่งนี้ <laughs> ถ้ามาแบบปัวทีแบบนี้ จะได้ตัวถึกแล้วก็ตัวเติบแล้วก็ของแท้ทุกคนเออ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มันจะได้กี่ตัว ฝากกดไลค์กดแชร์และตามเลยเจียงเบง นี่ทุกคน ไม่รู้ขวาชีเคยทุกคน ดู ไม่รู้ขวาชีเคย อันไงนัด โอ้โหนี่ถ้าเราตักได้ขวาชีนี้เราจะได้ตัวใหญ่เลยไหมนู่ชะบังเอียด เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อนแล้วเราค่อยมาทางนี้ แต่ว่าถ้าเราตักทางนี้ก่อนก็ได้นะ แต่เราเปลี่ยนมั่งเราต้องมาตักทางนี้ก่อน เราตักทางนี้ก็ได้ โอ้โหทุกคนเรียบร้อย มันกบหรือว่าปลาช่อน นี่ทุกคนตักแล้ว ลงเลยพวกนี้มาตักบิสมิลลาห์ทุกคน ยังไงตรงนี้ เราจะไปตักตรงนู้นก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยเวียนมาทางนี้นะทุกคนไป มาเลยดีทุกคน มันอาจจะเดินยากสักนิดนึง โอ้ยทุกคนเลย บอกเลย ถ้าเราดูดีๆอาจจะเจอหวดก็ได้นะทุกคน น่าจะปาเบ็ดมาตีปลาช่อนนะทุกคนเออ มีขออะไรก่อนเผื่อพบฟอง ความหมายเนียน ถ้าเจอฟองก็คือแบบ พ่อปลาเลยทุกคนเลย ว้ายหล่นตรงนี้มีไหมทุกคนดูรักตัวก่อนไหม บิสมิลลาห์ทุกคนมีไหมตรงนี้รักตัวไหม ตรงนี้ไม่มีอะไรทุกคน มาไหนทุกคน มาดูกันว่าสายนี้จะมีหรือเปล่า มาดูทุกคนมาดู ปลามันจะวิ่งออกไปเลยนะทุกคน ไม่มีนะ ไม่มีทุกคน ในนี้น่าจะมีสักตัว ไม่มี ไม่มี หรือว่าพวกนี้มาตักหมดแล้ววะ ได้ไหมทุกคน อ๋อ ไม่มี หรือว่าใครมาตักก่อนน้องเอียดวะ ไม่มี น่าจะได้แล้วทุกคน นั่นแหละทุกคน ได้ตัวเมียมาตัวหนึ่ง เก็บก่อน ตัวเมียใช้ได้ ตรงนี้เลยที่จริงน่าจะมีเยอะ ถ้าไม่มีตรงนี้ก็คือจบแล้วทุกคน แต่ว่าเราได้ตัวเมียมาตัวหนึ่ง เราขออนุญาตเก็บก่อนนะทุกคน เพราะมันตัวใหญ่ใช้ได้ทุกคนดู นี่ นี่ นี่ทุกคน โอเค ตัวเมียมาแล้วนะ ทุกคน ตัวเมียสวยมาก น่าจะมีตัวผู้เลย มันไม่ใช่เรื่องเลย มันมีแต่ตัวเมียไม่ได้ มันต้องมีตัวผู้ หรือว่ามีคนมาช้อนก่อนละเอียดวะ น่าจะเจอหวดมั้งนะทุกคนนะ โอ้โห ทุกคน ไม่ใช่เรื่องแล้วบังเอียด จะลงลึกก็ไม่ได้ทุกคนนะ พวกนี้มันช้อนกินกันทั้งที FC บังเอียด เดี๋ยวนี้มันได้มาแล้วตัวหนึ่งแล้ว ตัวเมียอีกแล้วทุกคน นี่เรามาเก็บเมียเลย อะไรวะเนี่ย บังเอียดมาเก็บปลาเมียเลยวันนี้ แล้วแต่ผู้พวกนี้เอาหมดแล้ว น่าจะได้ผู้แล้วตัวเลยนะ แถวๆนี้นะที่จริง น่าจะได้ผู้ เห็นเขาได้กันเยอะๆ มันไม่ใช่เรื่อง ที่ว่าไม่มีผู้สักตัวตรงนี้ พวกนี้มันช้อนทางนี้เด้อ พันนี้เออ ลึกกันเลยทุกคนในแถวนี้ ตรงนี้น่ามีสักตัว ไม่มีแล้ว ไม่มี หมดเหรอ ไม่ใช่นะ เป็นไปไม่ได้ที่ว่าปลากัดจะหมด ปลาพวกนี้มัน พวกนี้จับหมดเลยเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องแล้วแหละ มาดูดิ มาดูฝั่งนี้ดิ มันต้องได้เลย ถ้าไม่มีใครมาช้อนก่อนบังเอียดที บังเอียดต้องได้สักตัวเลย ใช่ไหม ไม่ได้เลย เฮ้ย ไม่สิ อย่านะ อย่าบอกว่าบังเอียดไม่ได้นะ เรามาก่อนเพื่อนหรือว่ามาหลังเพื่อนวะ ทุกคน สาวว่าเรามาก่อน มาลุ้นกันสิ เนี่ย ลุ้นตรงนี้ทุกคน ถ้าได้ก็ได้ จะได้ตรงนี้ ถ้าไม่ได้ก็น่าจะไม่ได้แล้ว ทุกคนเด้อ นั่น มันมีเห็นปลาแถวโน้น ปลาช่อนก็มีนะทุกคนแถวนี้ โอ้ ทุกคนเห็นปลาแล้ว โอเค เห็นปลาแล้วทุกคน น่าจะได้นะ อัลฮัมดุลิลละห์ ได้มาแล้วตัวหนึ่ง แต่ว่าเครื่องไม่ค่อยครบ เก็บก่อนนะทุกคน เครื่องไม่ค่อยครบ ไม่ค่อยครบเพื่อนนะตอนนี้ นี่มันสิวะ จะเข้ามาก่อวอดอ่ะ นี่ทุกคน นี่ ไม่ใช่เรื่องแล้วทุกคนเนาะ ได้มาแค่ตัวเดียวนี่มันไม่ใช่แล้ว นี่ทุกคนดู โอเคทุกคน เกลี้ยงเลยอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกว่าได้แค่ตัวเดียว เฮ้ยทุกคน เป็นไปได้ไงวะ ไม่น่าจะเป็นไปได้ทุกคน เรามาช้อนก่อนเพื่อนแล้วได้มาตัวหนึ่ง เป็นไปได้ไงวะ ไม่เป็นไร เราไปแหล่งอื่นก่อน ถึงแหล่งนี้จะได้ตัวเดียวก็ไม่เป็นไร เห็นเลยไหมทุกคน มาทุกครั้งไม่ใช่ได้เยอะทุกครั้ง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย เมียขอลาไปก่อน เจ๊งเลย